ตรงนั้นอยู่ก็จะดี
อยู่บนโซ่เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ ดีครับ
สวัสดีครับผมโจเซฟพามไทม์นะครับรับบทเป็นคุณชายเทพครับ ครับ
ครับผมหนึ่งสุริยนต์นะครับรับบทเป็นพี่ชายคนโตครับคุณชายทศครับ
ส่วนที่หนึ่ง ครับ
สวัสดีครับโกมอนครับวรากรครับรับบทเป็นคุณชายเทียนครับ
สำหรับคุณชายเทพนะครับ character ก็จะเป็นคนที่ alert อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆจริงๆอ่ะเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ปัจจุบันขนาดนั้นครับแต่ว่าของผมอ่ะคิดในอนาคตว่ามันควรจะมีอะไรบ้างแล้วก็คอยสนับสนุนพี่ชายแล้วก็พ่อบ้านครับ
ผมเป็นพี่ชายคนโตนะครับคุณชายทศนะครับก็เป็น character ซึ่งต้องควบคุมน้องในบ้านและตัวเราเนี่ยมีปมนะฮะปมในชีวิตก็เหมือนกับว่ามีปมกับสุภาพสตรีซึ่งเคยถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยจะเป็นกฎว่า
ครับ
ห้ามสุภาพสตรีเข้าบ้านห้ามผู้หญิงเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะแบบมาทำร้ายน้องๆที่เรารักอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนเจ้าระเบียบมากนะครับซึ่งตัวจริงสบายๆนะฮะในบทก็คือเจ้าระเบียบแบบ ถ้ามาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเสิร์ฟชาผิดเดินเข้าออกเป็น10 รอบอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าเจ้าระเบียบมากๆเลยครับขนาดองศาของแก้ว บิดนิดเดียวไม่ได้เลย รู้เลยครับ
ส่วนคุณชายเทียนนะครับก็เป็นเหมือนน้องคนเล็ก ที่ มีความคิดที่เขาเรียกว่าเหมือนจะคอยกลั่นแกล้งพี่ชายตลอดเวลาแล้วกันครับคือตัวละครตัวนี้สร้างมาเพื่อแบบว่าความ comedy
ครับ
แล้วก็ทำให้เรื่องนี้กลมกล่อมมากขึ้นครับผมดังนั้นอยากให้ทุกคนติดตามตัวของผมเองแล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วย
เขาวางยาสลบผม <laughs>
ใช่ฮะเฮ้ย แอบ spoil เอ้า เดี๋ยวต้องไปดูนะครับผม
ว่าทำไมถึงต้องวางยา
ว่าทำไมถึงต้องวางยาใช่ใช่
ครับ
ใช่ใช่ครับหมายถึงว่าพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับ
พี่ชาย
ก็
ทศ
พี่ชายทศก็มีปมนะครับก็อย่างที่บอกเราก็เหมือนกับเราเหมือนกับมีปมด้อยนะเหมือนกับถูกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องราวต่างๆมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็น character ซึ่งไม่เหมือนกับน้องๆก็จะน่าสงสารก็เหมือนกับถูกกดดันมากๆเลยนะครับยิ่งพ่อบ้านเข้ามาใหม่เนี่ยพ่อบ้านเนี่ยคือแบบถูกกดดันเพราะเราไม่ไว้ใจซีนแรกก็คือพ่อบ้านก็โดนจัดเต็มไปเลย
ครับ
ใช่ คือเหมือนกับเรา เรามีปัญหาโดนทิ้งนะครับโดนทิ้งแล้วก็เหมือนกับขาดความอบอุ่นนะครับเราก็เลยตั้งกฎเหมือนกับคนเราเนี่ยเคยโดนกระทำอะไรมาเราก็เลยตั้งกฎว่าอ่ะไม่เอาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย มันก็เกิดตอนจบมันก็ทำให้พวกเราคลายปมได้เกิดเป็นความดีงามที่สวยงามยังไงต้องติดตามชมนะครับรับรองมีทั้งทุกซีนเลย
โหดมันฮา
ใช่ครับทั้งฝนตกฟ้าผ่าแดดออก <laughs> ลงน้ำมีหมด
<laughs> แต่ต้องขออนุญาตบอกว่าพี่ชายโทสนี่คือดุดุมากๆระเบียบ
เพราะชีวิตจริงไม่ดู <laughs>
<laughs> ใช่ใช่
คนนี้ฉลาดมากคนนี้เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ ส่วนคนนี้โอ้โห
<laughs> จะมีทั้งคนรักและก็คนเกลียดในเวลาเดียวกันครับ
ฮะ
เหนื่อยไหมคะเพราะว่าเป็นซีรีส์
โอ้
ถ้าสำหรับผมนะครับในการถ่ายทำอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าจะใช้ไมค์อีกแบบนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นง่ายกว่าการใช้ไวเลสครับ
ครับ เหมือนกันครับ <laughs> ง่ายไหมฮะอ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วของผมก็รู้สึกว่าเป็นความท้าทายใหม่เพราะว่าเราปกติอะม่อนเล่นเบอร์ใหญ่อยู่แล้วแต่จะต้องใหญ่ขึ้นไปอีกเพราะว่าต้องไปรับส่งกับคนที่พากย์เสียงไงครับให้รู้สึกว่ามัน
<laughs>
balance กับตัวละครด้วยสมมติว่าปกติเสียงว่าเวลาเล่นเนี้ยเฮ้ยทำไมคุณชายเดียวทำแบบนั้นกับเราล่ะมันก็ต้องมีคนมาพากย์ให้เหมือนกันดังนั้นเราจะต้องแบบว่าเหมือน mood and tone ต้องผสมกับคนที่พากย์ไปด้วยครับใช่
ของผมยากครับเพราะสองท่านบอกไม่ยากผมเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากนอนไม่หลับแล้วก็ท่องบทนะฮะแล้วก็ตั้งใจเต็มที่เพราะว่าเป็นบทซึ่งให้เราโหดให้เราดุอ่ะแล้วแบบมีชกมีต่อยอย่างเงี้ยครับมีเตะอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหเอาเรื่องก็เรียกได้ว่า
แต่ว่าพี่หนึ่งทำการบ้านดีมากเลยนะผมแบบอ่านบททั้งคืนทั้งวันอยู่
เก่งครับเก่งเก่ง
ใช
ทำอย่างนั้นนะครับ
่ ก็เลยแบบโอ้โหทำไมแบบทุกคนแบบทุกคนสบายก็เราอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้องใหม่ไม่ใช่
น้องใหม่ในวงการ
<laughs>
ใช่ครับก็เลยกดดันเพราะว่าผู้กำกับมาบรีฟผมตลอดเวลาเลยคนหนึ่งต้องนำซีนนะครับต้องให้น้องๆเนี่ยกลัวนะครับต้องเป็นคนที่มีปมซึ่งแบบแกะไม่ออก
ครับ
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะมาเริ่มค่อยๆ ออกไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนซึ่ง
ไหน ไหนลองเป็น character
ไม่ควรตั้งอย่างนี้นะครับ
<laughs>
ไม่นี่
ใครจะต้องเป็นยังไงครับ
เอียงหมดเลยนะครับควร
ขอเสียงคุณชายโทนหน่อยครับ <laughs>
ไม่เอา อย่า อันนี้ไม่เอา
ระเบียบเยอะนิดนึง
มันโหดร้ายไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ตัวจริง ฮะ
ร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกันใช่ไหมครับก็ประทับใจหมดทุกคนเลยเป็นซีรีส์การถ่ายละครที่มีความสุขที่สุดในชีวิตอันนี้พูดจริงๆทั้งทีมงานนะครับทั้งผู้ร่วมงานนะครับทั้ง นักแสดงเนี่ยเหมือนกับเรา อยู่ดีเรามาเจอกันเป็นครอบครัวมาก่อนยังไงก็ไม่รู้แล้วทุกวันนี้ก็เหมือนกับเวลาเจอกันเอ้าชายเทพเป็นไง <laughs> คนนี้ก็จะต้องระวัง <laughs> ชายเทียนเป็นยังไงมันก็เหมือนกับเราอบอุ่นซึ่งพวกเราอบอุ่นขนาดนี้เนี่ยถ้า FC ทุกคนได้ดูเนี่ยหรือว่าพี่น้องๆได้ดูที่บ้านเนี่ยน่าจะอบอุ่นไปกับพวกเราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นครอบครัวอะไรนะฮะ
ทรัพย์สินเพิ่มพูนมหาศาล
ทรัพย์สินเพิ่มพูนมหาศาล
กำลังใจจากแฟนๆนะคะ
อ๋อ จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยครับเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นเต็มตัวเป็นเรื่องแรกนะครับผมเป็นน้องใหม่ในวงการและการฝากด้วยนะครับฝากด้วยจริงๆครับผมคุณชายเทพแล้วก็รับบทจากโจเซฟนะครับฝากด้วยครับ
ครับเหมือนกันครับผมน้องใหม่ในวงการครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ก็ขอให้ดูเยอะๆนะครับถ้าดูเยอะๆแล้วติดใจเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะมีภาค2ได้ <laughs> นะ
นี่ แง้มมาแล้วนะฮะ
ครับยังไงให้กำลังใจกันมาเยอะๆแฮชแท็กนะครับก็ฝากดูด้วยแล้วก็ไม่ชอบใครก็
ครับ เก็บไว้ในใจ
อะไรนะ
เม้นมาเลย
เก็บไว้
ก็เม้นครับเม้นไปเลย <laughs> ชอบ
เอาแล้วมาชี้เลยครับ
ถ้าชอบใครก็เม้นมาเลย
อ๋อ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.